วันนี้อยากจะพูดเรื่อง การเรียนวิศวะนะครับ ก็ในฐานะที่ ได้สอนนักเรียนวิศวะ ปีหนึ่งเป็นจำนวนมากนะฮะ เป็นหลักพันนะครับ สอนมา 25 ปี นะฮะ ก็เจออะไรมาเยอะ อาชีพวิศวกรนะครับเป็นอาชีพที่ เป็นอาชีพต้องใช้ความรู้นะครับ เป็นอาชีพที่จะต้องคิดแล้วก็พัฒนาตัวเองเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่ตลอด นะฮะ เป็นอาชีพที่ต้องเก่งนะครับคุณเป็นคนที่มีความรู้ เป็นนักวิชาการ ระดับปฏิบัติงานในหน้างาน คนสมัยนี้เรียกว่าไซต์งาน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่อยู่ไซต์งานเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาได้เป็นที่พึ่งได้ กับผู้ที่ว่าจ้างหรือแม้กระทั่ง กับคนที่เรา ต้องกำกับเขาคือพวกลูกน้องพวกคนงานทั้งหลายแหละ นะฮะ ต้องดูแลพวกเขา นะครับให้ความคิดความเห็นที่ถูกต้องทางวิชาการ เป็นวิศวกรต้องเก่งนะครับ ไม่เก่งไม่ได้การที่จะเก่งคือมันต้องเก่งตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว ไม่ใช่จบไปแล้วไปเก่ง คนที่เรียน เก่งนะครับเก่งตั้งแต่ห้องเรียนไปออกไปข้างนอกก็โอกาสที่จะเก่งกว่าก็มี ถามว่าวิศวกรสมัยนี้ไม่เก่งได้ไหม ได้ เพราะว่าระบบการผลิตวิศวกรในปัจจุบันนี้ก็คือ คุณอยากเก่ง เราทำให้ได้ คุณอยากจบ เราก็ให้ได้ เพราะฉะนั้นจบแล้วจะเก่งหรือไม่เก่งมันก็เรื่องของพวกคุณ นะฮะ จ่ายครบจบแน่ มหาลัยไหนเรียนยากๆก็มีคนเข้า นะครับ นะฮะ ทีนี้ แล้วเรียนแล้วจบแล้วไม่เก่งจะทำอะไร เท่าที่ทราบมาก็คือวิศวกรจบมา100 คนนะฮะได้ทำงานในสายวิชาชีพ เป็นหน้าเป็นตาเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆไม่น่าจะถึง 40% นะฮะ40 คน คนที่เหลือไปไหนครับ ก็หลุดไปอาชีพอื่น หรือหลุดไปในทางแฝง สมัยก่อนไปเป็นเซลล์เป็นเซลแมนขายของนะครับ ขายของ ขายเครื่องมือขายเครื่องจักรขายรถแทรกเตอร์ขายปั๊มน้ำขายอะไรทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เรียก sales engineer ยุคนี้มันก็ อาจจะเปลี่ยนไปนะครับยุคนี้ก็เปลี่ยนไป ไปขาย แอมเวย์แทนฮะขาย แอมเวย์ขายซูเหลียง ขายประกัน เยอะนะครับ ไปเป็นผู้จัดการโรงแรมผู้จัดการสนามกอล์ฟ เป็นผู้จัดการห้าง นะฮะ จบวิศวะ เพราะฉะนั้น คนที่เรียนวิศวะก็คือคนที่อุทิศแล้วนะครับอุทิศแล้วอุทิศกับความเหนื่อยยากความลำบาก ตั้งแต่สมัยตอนเรียนต้องอดหลับขับตานอน นะฮะ มันแต่จบมาแล้วบางทีก็มันก็หอมหวานนะครับอาชีพวิศวกร มีหลายที่ นั้นต้องเก่งตั้งแต่ตอนเรียนนะครับ ไม่เก่งไม่ได้นะครับไม่เก่งตกงานอย่างเดียวครับตกงานอย่างเดียว มีบางที่วิศวะไปขายน้ำเต้าหู้ก็มี นะขายของตลาดนัดมี เจออยู่เรื่อยๆแต่ ที่บางมดไม่ค่อยมีนะครับ บางมดเรามีความภูมิใจมาก กับบัณฑิตที่เราผลิตออกไปนะ แม้ว่าบางคนมันก็ห่วยๆมันก็หลุดไป ทางอื่นนะครับ โอเคนะครับ